มัน อืม ดึงกินแบบนี้มันแสบพี่น้อง อืม อืม ขอเจ้าครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับมื้อนี้พอกับผมอิแอบแซบนะครับ มาผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ <laughs> มาผู้เดียวคือเก่า พี่อ้ายไปติดธุระ มากับบรรยากาศท่งนาพี่น้องข้างหลังหญ้าเขียวๆ ฟังฟังทั้งนุ่นที่ คลิปที่แล้วนะครับเป็นไถนาหุดแล้ว ฟังนี่ว่าท่านได้ไถพี่น้อง <laughs> หญ้าเขียวๆงามๆมาบรรยากาศบายแล้วพี่น้อง แต่มีลมอยู่เย็นอยู่ อยู่ใต้ห่มต้นสำสานะพี่น้องเนาะ ได้อันนี้มาพี่น้องมื้อนี้ ได้ใส่นะครับ เมืองใส่เป็นพวงเลยอันนี้เป็นไส้อ่อนนะพี่น้องว่าแม่นไส้ตันว่าแม่นไส้ใหญ่นะครับเป็นไส้อ่อนนะครับต้มเปื่อยไส้อ่อนหมู เมืองพี่น้องต้มมาเปื่อยๆครับ นี่ มากินกันตัวนี้พี่น้อง นี่ครับ กินกับแจ่ว พริกสดนะพี่น้องพริกสดผมปรุงสมๆครับแล้วก็แต่ว่าผมนี่ใส่ปลาแดกนัวๆนะพี่น้อง แต่มีคนพี่น้องถามเข้ามาว่าเป็นหยังคือต้องใส่ปลาแดกคือบางเทื่อความมักนะครับความชอบผมว่ามันใส่ลงไปแล้วมันก็สินัวนะพี่น้องนะ มากินกับผักอันนี้แก้เลี่ยนพี่น้องเป็นผักไส้นะครับยอดผักไส้กับยอดมะระขี้นกนะครับ ถั่วฟักยาวนะครับถั่วฟักยาวอยู่บ้านหวานหวานพี่น้องแล้วก็มีโหระพานะครับ มื้อนี้บ่มีเขาพี่น้อง อยากจุแต่ใส่แซ่บๆนะครับ แต่ก่อนที่แซ่บก็ใส่อ่อนจุนะฮะเป็นต้มเปื่อยพี่น้อง ก็ขออนุญาตพี่น้องนะครับ <laughs> คือเขาขออนุญาตแก้ข้าวนะครับ ใส่มันคือที่แซ่บเลยนะไล่ไล่ข้าวตัดข้าวมันออกนะครับ ก็คือเก่าได้พี่น้องได้กับรบกวนพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็อิแอบแซบนะครับบ่ว่าที่เมืองทั้งช่องทางของแฟนเพจ Facebook หรือว่าช่องทางทาง YouTube นะครับชื่อสองอิแอบแซบกะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจในได้พี่น้องขออนุญาตแก้ข่าวหน่อยนะครับ อืม เหมือนเดิม ลุยเลยเด้อพี่น้องเด้อเอามีดมาน้ำอยู่พี่น้องแต่ว่าผมว่ามันเปื่อยนะครับ นี่เปื่อยอีหลี ต้มชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงหยาดว่าเปื่อยพี่น้องอยากกินไปเปื่อย ลุยเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืม แจ่วมันปรุงส้มๆ ว่าปรุงส้มกะ ใส่น้ำปลาแดกเข้าไป ให้นัวๆเนี่ยนี่แซ่บ อืม สุดยอดเลยว่ะ แต่ไส้อ่อนนี่ผม ว่าบ่ได้กินนานเหมือนกันเลยพี่น้อง นานละ เมื่อหลังก็กินไส้ใหญ่นะพี่น้องเนาะ ก็เรารสชาตินะครับไส้ใหญ่กับไส้อ่อนเนี่ย มัน อืม ดึงกินแบบนี้มันแซ่บพี่น้อง อืม อืม เขาแจ่วครับ อืม เอามีดมาอยู่ เดี๋ยวต้องต้มไปเปื่อยสิพี่น้อง ที่เอามากินเลยเนี่ยอืม กินมากินคำยังไง ตอนยังไงเต็มปากเต็มคำ โอ้ เด็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย อืม อืม นี่แจ่วส้ม จะกินผักอันนี้ขมๆ อืม อืม แต่แจ่วฉ่ำๆเลย ตัวหวานหวาน อืม เจ้าถิ่นมาแล้วเจ้าถิ่นมาแล้ว อืม ตรงกลางมันแซ่บๆตรงกลางมันแซ่บ ออกมันมัน ตอนแรกหางยานบ่เปื่อยพี่น้อง โอ้เปื่อยสมใจเลย ไปกินง่ายแล้วแซ่บกว่าพี่น้อง อืม หวานนี่ครับ บักถั่วบ้านเฮา อืม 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 โอ้ โดนกินเถื่อพี่น้องเอ้ยครับ อืม จริงหยอดพระไทยเนี่ย ออมใส่กบพี่น้อง ออมใส่กบออมใส่เอียน ก็ออมหยอดพระไทยใส่เอียนเนี่ยจับ โอ้เปื่อยสมใจเลย ดึงเอาง่ายๆบ่ต้องใส่มีดเด้อ อืม อืมใส่แจ่วฉ่ำๆเลยพี่น้อง อืม ออกส้มๆนัวๆปลาแดกพี่น้องแจ่ว บ่แม่นซีฟู้ดเด้พี่น้อง อืม รสสามขีด ใส่เนาะ อืม น้ำจิ้มแห้งแซ่บ ไส้อ่อนไปย่างกระแสบได้พี่น้องนะ แต่สูตรเขาว่าจะไก่ย่างใส่ <laughs> ยังคือว่าใส่ย่าง สูตรย่างใส่ได้พี่น้อง เพิ่นว่า มาต้มก่อน ต้มแล้วจะไปย่างมันยังแสบพี่น้องมันจังบ่เหนียว ถ้าย่างเลยแบบสดๆเนี่ยมาล้างแล้วมักย่างเลยมันเหนียว อืม โอ้นัวแฮง อืม เมนูปากมันเลยพี่น้องแล้ว ปากเลอะมือเลยกับขออภัยเลยพี่น้อง ครับ เสียดายบ่มีลูกมัน แต่มีบักมะละ ขี้นกหน่อยนี่ก็แซ่บ เป็นขมๆมันนะพี่น้องเนาะ บ้านนอกหายาก แต่กรุงเทพแปลกพี่น้อง หาง่ายพวก มาขี้นกหน่วยมันอ่ะ นี่ บางนี้มันสิมัน เจ้าผมว่ามันแสบไหม อืม เดี๋ยวข้าวเหนียวมา มาละไก่เตย อืม ครับ โอ้ยนัว อ๋อเมื่อกี้คือมีลมอยู่เนาะ ลมคือหายเนาะ อืม น่ะเจ้าทินมาแล้วพี่น้อง อืม น่าจะจับ น่ะ เราถึงบ่ได้ มาเลย อืม อืม มาละลม แต่ลมผ่านพอเย็นสวยๆอยู่พี่น้อง ถ้าอยู่ทงอยู่ทางสิเนี่ยนั่งไต่ห่มใหม่บ่มีลมกับหวนไหม ว่าแล้วเนาะพี่น้อง อากาศอีสานบ้านเฮา ในช่วงเดือนเมษา เอาถั่วหวานหวาน แต่แตกต่างอีหลีพี่น้อง อดีตผมผมบอกว่าถั่วหวาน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 อยู่เนี่ย หวานอีหลีครับ ถั่วบ้านเฮาเนี่ยถั่วบ้านแถวบ้านผมนะพี่น้อง เพิ่นปลูกธรรมชาตินะครับบ่ค่อยได้ใส่สารเคมี นี่ผมว่าเป็นข้อแตกต่างนะ แต่อย่างผมอยู่กรุงเทพเนี่ย ถั่วมันบ่หวานเนี่ย เอา อืม อืมฟักมันดิสีแบบนี้พี่น้อง หวาน อืม แล้วก็กรอบมัน อืม เอา เนี่ย เหลือสองพวงพี่น้อง เอาทำนี่ก่อน เอาแต่ว่าแสบแสบ ได้มาโลสามขีดพี่น้อง ส่งเปื่อยๆแซ่บ แซ่บเลย อืม ครับเอา มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาแซ่บครับ ไส้อ่อนหมูนะพี่น้องเนาะ ไส้อ่อนหมูต้มเปื่อยครับ ได้มาโลสามขีดนะพี่น้องมาต้มตอนแรกว่าจะต้มพอดีให้มันย่านมันยำยากเพราะปกติผมอยากกินเปื่อยๆเดี๋ยวก็ต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้องชั่วโมงหน่อยๆ เปื่อยพอดีครับแซ่บเลยฉีกกินแบบโอ้ยำง่ายแล้วก็แซ่บเปื่อยๆนี่แซ่บพี่น้อง ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะพี่น้อง มาทักทายมาพูดคุยมา หยอกล้อกันได้ครับ ถือว่าเป็นพี่น้องพี่น้องก็เป็นกันเองเนี่ยผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้เกียรติกับผมนะครับ ครับกะ ถ้าพี่น้องเขาคนคนใดที่เพิ่งเข้ามารับชมหรือรับชมแล้วแต่บ่ทันได้กดติดตามให้บ่ทันได้กดแชร์กดไลค์ให้นะครับกะ กะกดให้เพื่อเป็นกำลังใจได้พี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเลยนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ